ความน่ากลัวของปราสาทฮาเดส เรื่องเศร้า ราว10กว่าปีที่แล้ว เมื่อสาวน้อยผมดำแพนดอร่าปลดปล่อยเทพธานาทอส และเทพฮิปนอส ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อนั้นหายนะจึงบังเกิดขึ้น เมื่อปราสาทไอน์สไตน์ที่เป็นบ้านของแพนโดรา ถูกแปรสภาพกลายเป็นปราสาทฮาเดส ซึ่งมีอาณาเขตล้อมรอบเพื่อป้องกันศัตรูบุกรุก โดยผู้ที่ล่วงล้ำเข้ามา จะมีพลังลดเหลือเพียง1 ใน 10เท่านั้น ซึ่งไอโอเรีย มูและมิโรได้เข้าต่อสู้กับ radamanthys ไลนิ่งโบลคริสตัลวอล ไม่อาจต่อกรกับเกรเทสคอชั่นของ radamanthys ได้เลย โกเซนทั้ง3คนถูก radamanthys จับโยนลงไปในนรกขุมที่ 8 โคคิวทอส ลาก่อนโกเซนแห่งอาเทนา